เปาวลีคลอดแล้วน้องแสนดีหลานสาวคนแรกของซูโม่กิ๊กน่ารักน่าฟัดมาก เรียกว่าตื่นเต้นกันทั้งบ้านเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเปาวลี พรพิมลกับการได้เจอหน้าลูกสาวคนแรกน้องแสนดีหลังจากที่รอคอยมานานกว่า 9 เดือน ล่าสุดเปาวลีก็ได้คลอดน้องแสนดีออกมาลืมตาดูโลก โดยทางสามีเอิร์ธ กานต์นั้นก็ได้โพสต์ภาพแรกของลูกสาวด้วยความตื้นตันหัวใจ พร้อมแคปชั่นระบุว่า ที่พ่อแม่เคยบอกเราอยู่ตลอดว่ารักมากทั้งๆที่หน้าก็ยังไม่เคยเห็น อ้อ ตอนนี้เข้าใจแล้ว You are my sunshine เด็กหญิงแสนดีกิจเจริญ ซึ่งงานเนี้ยคุณปู่อย่างซูโม่กิ๊กนั้นก็ต้องเห่อหลานสาวคนแรกอย่างเต็มหัวใจแน่นอนเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวกิจเจริญ และยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่น้องแสนดีสู่โลกกว้างใบนี้นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ